มาถึงกล้องตัวนี้ฮะที่เรียกว่าเวลาที่ผมจะได้ review ของเขาแล้วฮะและก็ตื่นเต้นมากๆฮะที่จะได้ review กล้องตัวนี้ฮะ Nikon Z fc นั่นเองฮะกล้องที่ประยุกต์มาฮะแล้วก็มีคอนเซปต์มาจากกล้องฟิล์มสมัยก่อนนะแล้วก็รูปร่างหน้าตาเขาเนี่ยสวยงามมากฮะเดี๋ยวจะมีทีเด็ดยังไงไปดูกันครับ ถ้าพูดถึงคนที่รัก Nikon นะหรือว่าที่เขาเรียกกันว่า Nikonian เนี่ยโอ้โหไม่มีใครไม่รู้จักกล้องตัวนี้ฮะนั่นก็คือ Nikon FM2 นี่เองฮะก็คืออยู่ในมือผมฮะเป็นกล้องฟิล์มของ Nikon นะที่ออกมาตั้งแต่ปี 1982ฮะมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานฮะแล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยใครที่เป็นสายฟิล์มฮะกล้องฟิล์มกลับมาถ่ายฟิล์มกลับมาเดิน snap ฮะเราก็เอาฟิล์มไปล้างเนี่ยต้องรู้จักกล้องตัวนี้เป็นอย่างดีฮะเพราะว่าเรียกว่าเป็นกล้องที่ขึ้นหิ้งเป็นตำนานของ Nikon ไปแล้วฮะและแน่นอนฮะ ZFC ก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานมาจากคอนเซปต์ของ FM2 นั่นเองฮะหลังจากปี 1982ฮะ FM2 ออกมาแล้วเนี่ยหลังจากนั้น 2 ปีฮะเขาก็ออกเวอร์ชั่นใหม่ออกมาเรียกว่า FM2N นั่นเองฮะย่อมาจาก New ฮะก็คือปรับปรุงเล็กน้อยฮะมาจาก FM2 ฮะในเรื่องของ Speed Sync กับแฟลชที่มากขึ้นนั่นเองฮะหลังจากนั้นอีก 10 ปีฮะเรียกว่า FM2N และ FM2 เนี่ยเป็นกล้องฟิล์มที่เรียกว่าขายดีมากๆของ Nikon ในยุคนั้นนะขายมาอีก 10 ปีฮะจนปี 1994 เนี่ยออกตัวหนึ่งออกมาเรียกว่า FM2/T ฮะก็คือกล้องที่อยู่ในมือผมตอนนี้ฮะอันนี้เป็นรุ่นไทเทเนียมนะที่เรียกว่าโอ้โหสวยงามมากๆนะในยุคนั้นนะก็เป็นกล้องฟิล์มที่ในยุคถัดมาตอนนี้ก็มีราคาฮะแล้วก็บางคนเนี่ยกลับมาเล่นกันกลับมาสะสมกันด้วยครับผมในปี 2011 ฮะก็ตามมาด้วยกล้องในตระกูล FM เหมือนกันฮะนั่นก็คือ FM3A ฮะตัวนี้นี่เรียกว่าเป็นตำนานอีกตัวหนึ่งของ Nikon นะเรียกว่ายาวนานมากๆนะแล้วก็มีเรื่องราว story ให้ติดตามฮะเป็นซีรีส์มาตั้งแต่ 10-20 ปีที่แล้วฮะจนกระทั่งปัจจุบันนี้ฮะหลังจากนั้นนะ Nikon เนี่ยก็เข้าสู่ในยุคของดิจิตอลฮะแล้วก็ออกกล้อง DSLR ออกมามากมายฮะในยุคดิจิตอลต่างๆฮะจนเดินทางมาถึงปี 2013 ฮะ Nikon เนี่ยออกกล้องตัวหนึ่งออกมาที่เรียกว่าสร้างความฮือฮาฮะก็คือกล้องตรงนี้ฮะก็คือ Nikon DF ครับผมโอ้โหจะเห็นว่าหน้าตาของเขาเนี่ยคล้ายกล้องฟิล์มมากๆฮะก็คือมี dial ต่างๆฮะมีแหวนปรับต่างๆเนี่ยที่ดูเหมือนก กล้อง Single Lens Reflex ในยุคที่เป็นฟิล์มนะก็คือแบบว่าเอาความคลาสสิกของ Nikon มาใช้ฮะในยุคนั้นนะซึ่ง Nikon DF เนี่ยก็ยอดขายถือว่าดีมากๆฮะแล้วปัจจุบันนะก็ยังมีขายตัวเป็นๆนะในร้าน FOTOFILE ของเรานั่นเองฮะและก็มาถึงปี 2021 นะ Nikon ZFC ออกมาบนโลกใบนี้ฮะในยุคที่เป็น mirrorless ฮะโดยเขาเลือกใช้เซ็นเซอร์แบบ APS-C นะก็ถือว่าไม่ได้รุ่นใหญ่ฮะไม่ได้ไปทับพวก Z6 Z7 อะไรแบบนี้ฮะแต่จะเป็นรุ่นรองลงมาฮะแล้วก็มีคอนเซปต์ที่เรียกว่า Fusion ฮะแล้วก็ Casually ฮะก็คือการผสมผสานฮะระหว่างความคลาสสิกในยุคฟิล์มฮะกับความเป็นดิจิตอลแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆในยุคดิจิตอลนั่นเองฮะเรียกว่าโอ้โหอยู่ในมือผมฮะสวยงามมากๆฮะแล้วก็การจัด dial ต่างๆฮะรวมถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยฮะก็คือโลโก้ที่เขียนว่า Nikon ตรงนี้ฮะคือฟอนต์เดียวกับในยุค FM2 เลยฮะเรียกว่าใช้ฟอนต์เดียวกับ FM2 นะ FM2T ฮะตรงนี้คือเหมือนกันเป๊ะเลยฮะ Nikon ตรงนี้ฮะต้องพูดถึงเรื่องขององค์ประกอบภายนอกของ Nikon ZFC ตัวนี้ฮะอย่างที่บอกว่าเรื่องของการออกแบบโลโก้ตรงนี้ฮะถือว่าทำแบบฟอนต์ในยุค FM2 เลยทีเดียวฮะตรงนี้จะเขียนว่า ZFC นะแล้วก็ข้างหน้าฮะจะเป็นแบบเรียบๆด้านนี้ก็เป็นปุ่มถอดเลนส์นะด้านนี้ก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันที่สามารถเข้าไป custom ได้นั่นเองรวมถึงมี dial ด้านหน้าตรงนี้ด้วยฮะแล้วก็ด้านบนนะโอ้โหเรียกว่าองค์ประกอบต่างๆเนี่ย จัดเรียงมาแบบ FM2 เลยฮะเดี๋ยวผมจะหยิบ FM2 ให้ดูฮะนี่ฮะเทียบกันไปเลยฮะจะเห็นว่ามันวางอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันหมดเลยฮะ คล้ายๆกันเลยฮะในการองค์ประกอบต่างๆเพียงแต่ปรับให้เข้ายุคเข้าสมัยมากขึ้นนั่นเองฮะ ทีนี้มาดูรายละเอียดกันไปทีละจุดเลยฮะเริ่มจาก dial ด้านซ้ายตรงนี้ฮะจะเป็นเรื่องของ ISO นั่นเองฮะแล้วก็มีโหมดนะมีตั้งแต่ M จนถึง Auto ฮะก็จะเป็นเรื่องการปรับตรงนี้ฮะก็คือการออกแบบของเขาเนี่ยจะเป็นแหวนแบบจับได้ถนัดมือนะแล้วก็การเล่น ISO ฮะแน่นอนว่าบางคนเนี่ยจะรู้สึกว่าอาจจะ ไปโดนแล้วเดี๋ยวมันเลื่อนอะไรแบบนี้ฮะเขาก็มีปุ่มล็อกให้ด้วยฮะอันนี้ต้องกดปุ่มก่อนที่จะหมุนนะแล้วก็ด้านนี้ฮะจะเป็นเรื่องของ Speed Shutter นั่นเองฮะก็คือถ้าเราจะเลือก Speed Shutter เท่าไหร่ฮะเลือกไปได้เลยฮะตามนี้เลยครับผมแล้วก็จะเป็นการปรับ Dial ด้านหลังหรือด้านหน้านะในการชดเชยฮะทีละ1/2นั่นเองฮะแต่ว่าถ้าใครอยากจะปรับแบบ1/3นะก็สามารถหมุนมาเป็น1/3 step ตรงนี้ได้เลยฮะอันนี้ก็อาจจะคุ้นเคยมาตั้งแต่สมัย Nikon DF แล้วฮะก็เอาระบบเดิมๆมาเหมือนกันนะแล้วก็ด้านนี้ฮะก็จะมีโลโก้ วิดีโอแล้วก็กล้องฮะสามารถปรับโหมดได้ฮะไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายรูปฮะหรือวิดีโอฮะอันนี้ก็เข้ากับยุคสมัยฮะแล้วก็ปรับปรุงมาเป็นจอเล็กๆตรงนี้ฮะเพื่อบอก F number นั่นเองฮะสำหรับว่าเรากำลังใช้เลนส์อะไรเท่าไหร่ F อะไรอยู่ครับผมแล้วก็มีปุ่มชัตเตอร์นะปุ่มเปิดปิดฮะแล้วก็ปุ่มถ่ายวิดีโอที่อยู่ด้านบนตรงนี้ฮะรวมถึงปุ่มชดเชยแสงฮะก็จะสามารถชดเชยได้ทีละ1/3 stop ฮะแต่ถ้าใครอยากชดเชยได้ละเอียดกว่านั้นฮะ1/5 stop ฮะก็สามารถหมุนมาที่ตัว C ตรงนี้ได้ฮะแล้วก็ใช้การปรับวงแหวนเอานั่นเองครับผมด้านขวาฮะจะเป็นเรียบๆเลยฮะแล้วก็มีโลโก้แค่บลูทูธกับ Wi-Fi นะเขาจะใส่ memory ไว้ในช่องแบตเตอรี่ด้านล่างครับผมแล้วก็อีกด้านหนึ่งตรงนี้ฮะก็จะเป็นพอร์ตต่างๆฮะ HDMI ฮะ USB แล้วก็เรื่องของไมโครโฟนนั่นเองฮะอันนี้จะไม่มีพอร์ตหูฟังครับผม ด้านหลังฮะจะเป็นจอขนาด 3 นิ้วฮะที่สามารถปรับแบบ vary angle ได้ฮะก็คือหมุนออกมาด้านข้างฮะจะหมุนไปด้านนี้เพื่อเซลฟี่ฮะหรือว่าจะหมุนเก็บจอเข้าไปแบบนี้ก็ได้เหมือนกันฮะแล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยคล้ายๆกับกล้องรุ่นปกติฮะแต่ว่าด้านล่างจะเป็น top plate แบบนี้ฮะพอเปิดมาก็จะเจอในส่วนของแบตเตอรี่แล้วก็เป็นช่องใส่ SD card ตรงนี้1สล็อตเท่านั้นครับผม ZFC อะนอกจากที่ตัวกล้องของเขาอะจะทำให้ล้อกับในยุคของฟิล์มแล้วฮะแน่นอนว่าชุดเลนส์ kit ของเขาก็ต้องทำออกมาให้เข้ากับตัวกล้องด้วยฮะนั่นก็คือ 16-50 ตัวนี้ฮะที่ออกแบบมาเป็นสีเงินแบบนี้แล้วฮะพอไปจับคู่กับตัวกล้องเนี่ยรู้สึกว่ามันเท่แล้วก็เข้ากันสุดๆฮะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาออก 16-50 ในสีดำออกมาฮะกับ Z50 นั่นเองฮะตอนนี้ออกสีเงินมาอยู่ในชุด kit ตัวนี้แล้วครับผมอีกชุด kit หนึ่งที่ออกมาฮะกับ ZFC นั่นคือ 28 มิล f 2.8 นั่นเองฮะแน่นอนว่าในยุคที่เราใช้ FM2 ฮะในการเดินถ่ายคนถ่าย street ตามท้องถนนนะตัวที่โด่งดังมากๆฮะนั่นก็คือ 28 มิล f 2.8 AIS ตัวนี้ฮะซึ่งเป็นเลนส์ฟิล์มในยุคสุดท้ายของ Nikon นะที่เรียกว่าคุณภาพ bokeh อะไรต่างๆเนี่ยมีความสวยงามมากฮะแล้วก็ในยุคนั้นเนี่ยมีเลนส์ตัวหนึ่งที่โด่งดังมากๆฮะอย่าง 50 1.2 ฮะซึ่งเป็นเลนส์ AIS นะตระกูลของเขาก็จะเป็นแบบว่าส่วนใหญ่เป็น 1.4 อะไรแบบนี้ฮะแต่ว่ามี 50 1.2 ออกมา ซึ่งเป็นเลนส์ตระกูลฟิล์มนะฮะหลายปีหลายสิบปีที่แล้วฮะแต่ปัจจุบันฮะ FOTOFILE เนี่ยสามารถเอามาขายได้ในแบบ brand new ฮะอยู่ในกล่องฮะอันนี้ก็สามารถสอบถามได้ที่หน้าร้านนั่นเองฮะแล้วก็ในยุคหนึ่งฮะก็คือตัวที่เด็ดมากๆที่ใช้กับกล้องฟิล์มฮะก็คือเลนส์ 28 มิล f 3.5 แบบตัวนี้ ซึ่งหลายคนเนี่ยเรียกว่าเป็นกีบมะเฟืองฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นร่องแบบเอกลักษณ์ของเขาเลยฮะนั่นก็คือ 28 มิล 3.5 ตัวนี้ฮะก่อนที่จะ มาเป็น 28 มิล 2.8 ตัวนี้ฮะในยุค AS ฮะและ Nikon ZFC ฮะก็ออก 28 มิล f 2.8 แบบเดียวกับ AS ฮะจะเห็นว่าดีไซน์ต่างๆเนี่ยคล้ายกันมากๆฮะในการที่มีวงแหวนสีเงินตรงกลางเลนส์แบบนี้ฮะแล้วก็ไอแหวนที่ใช้ในการหมุนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นแบบว่าคล้ายๆกันเลยฮะเป็นยางแบบรูปแบบเดียวกันเลยฮะก็เรียกว่าเป็นการเอาความคลาสสิกฮะมาใส่ในกล้องไม่พอก็เอามาใส่ในเลนส์ด้วยนั่นเองครับ หลายคนนะถามว่าแล้วฟังก์ชันของเจ้า ZFC ฮะเป็นแบบไหนฮะผมขอใช้คำว่ามันยกเครื่องของ Z50 มาเลยฮะแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงฮะใส่สิ่งที่จำเป็นแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆนะที่ออกมาในตอน Z6 Mark II แล้วก็ Z7 Mark II ฮะออกมาแล้วก็เอามาใส่บางส่วนนะใน ZFC ตัวนี้นั่นเองฮะอย่างในเรื่องของ Wide Area AF ฮะในการที่เราจะทำให้มันกว้างๆเลยแล้วก็ให้กล้องเนี่ยไปจับหาฮะว่าตรงไหนเป็นดวงตาตรงไหนเป็นหน้าคนอะไรแบบนี้ว่าอยากจะโฟกัสตรงไหนฮะอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ออกมาใหม่ฮะก็มีใน ZFC ฮะรวมถึงการ detect ในเรื่องของ face ฮะแล้วก็เรื่องของ eye ต่างๆฮะทั้งคนทั้งสัตว์เนี่ยที่เขาทำได้ดีก่อนหน้านี้นะทั้งในโหมดภาพนิ่งและในโหมดวิดีโอฮะเทียบเท่ากับตัว Z6 Mark II แล้วก็ Z7 Mark II ฮะก็ถูกนำมาใส่ไว้ในเจ้า ZFC ตัวนี้ด้วยฮะรวมถึงการถ่ายวิดีโอ 4K ฮะหรือว่าจะถ่ายแบบ slow motion 120 เฟรมที่ Full HD เนี่ยเจ้า ZFC ก็สามารถทำได้ฮะแล้วก็ Webcam Utility ฮะสามารถเสียบ USB-C ฮะพอร์ตตรงกับคอมพิวเตอร์ฮะแล้วก็ใช้เป็นเว็บแคมเลยฮะหรือว่าจะเอาไป live สดฮะเอาไปถ่ายวิดีโอหรือว่าใช้ประชุมในโปรแกรมต่างๆเนี่ยสามารถทำได้ในตัวนี้แล้วครับผมเรียกว่า Nikon ZFC ฮะเป็นการผสมผสานนะระหว่างเทคโนโลยีล่าสุดนะกับความคลาสสิกของสมัยฟิล์มของเขาฮะที่เขาโด่งดังได้แบบลงตัวมากๆฮะแล้วก็ที่สำคัญฮะมีฟังก์ชันต่างๆที่ใช้งานเนี่ยครบถ้วนเลยฮะแบบว่าไม่ใช่ว่าจะคลาสสิกฮะแล้วใช้งานลำบากฮะหรือว่าทันสมัยจนแบบว่าขาดความแบบคลาสสิกไปฮะเรียกว่าผสมผสานกันแบบลงตัวมากๆฮะแล้วก็ถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ